จริงค่ะกระเป๋าสามารถขึ้นราได้นะคะถ้าห้องที่เราอยู่เนี่ยมีความชื้นสะสมอยู่ค่ะคือปกติก็จะพยายามเปิดแอร์ให้กระเป๋าอยู่ตลอดนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังมีบางใบที่ขึ้นเชื้อราค่ะเพราะว่าในห้องมีความชื้นอยู่ค่ะเคยค่ะมีเพื่อนเนี่ยเก็บกระเป๋าอยู่แล้วก็เก็บลืมค่ะก็ไม่ได้ดูแลอะไรปล่อยไปแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าในห้องมีความชื้นสะสมอยู่สุดท้ายเนี่ยพอจะเอากระเป๋ามาใช้เนี่ยเปิดมาเชื้อราเต็มเลยค่ะก็สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ค่ะอย่างแต่ก่อนเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยดูแลกระเป๋าแบรนด์เนมดีแล้วอะค่ะก็จะเปิดแอร์ให้กับกระเป๋าตลอดเวลาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังมีเชื้อราขึ้นอยู่บนกระเป๋าค่ะจนได้มาเจอกับเครื่องเติมอากาศ flomax ค่ะที่ช่วยดันฝุ่นแล้วก็ความชื้นจากภายในห้องเนี่ยออกไปสู่นอกห้องค่ะแล้วยังช่วยกรองอากาศที่บริสุทธิ์จากนอกห้องเนี่ยกลับเข้ามาสู่ในห้องด้วยค่ะหมดห่วงเรื่องความชื้นค่ะแล้วก็หมดห่วงเรื่องฝุ่นที่มีอยู่ภายในห้องด้วยค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยจะช่วยดันความชื้นออกไปสู่นอกห้องค่ะค่ะสำหรับคนที่รักแบรนด์เนมนะคะแนะนำเลยค่ะถ้าอยากรักษากระเป๋าแล้วก็เก็บกระเป๋าให้ได้อยู่นานๆเนี่ยเครื่อง flomax ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องนะคะที่ตอบโจทย์ไม่ว่าจะดันความชื้นหรือฝุ่นละอองออกจากนอกห้องนะคะรวมถึงคนที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือว่าเลี้ยงน้องสัตว์เนี่ยอยากให้เขาได้อากาศที่บริสุทธิ์หายใจอากาศบริสุทธิ์ตลอดเวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ยก็แนะนำเครื่องนี้เลยค่ะ